เมื่อวานนะ ท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตกอย่างกับพายุเข้าอ่ะ แต่เคลียร์ดูท้องฟ้าวันนี้สิ ท้องฟ้าใสเชียว
พี่ชาไม่ควรมาที่นี่อีก
พี่รู้ ว่าพี่ไม่ควรมาที่นี่อีก แต่พี่มีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเรามาบอกเคลียร์นะ พี่ได้งานทำแล้วนะเคลียร์
เฟียดีใจด้วยนะคะ แต่ตอนนี้พี่ควรรีบกลับไปบอกคุณลำพรมากกว่า
พี่จะไม่บอกคุณลำพรเรื่องนี้เด็ดขาด
แต่พี่ชาคะ
พี่ตั้งใจสมัครงานนี้ก็เพื่อเรานะเคลียร์
พี่ชา
เคลียร์ อย่าหนีพี่ไปไหนอีกนะ พี่กำลังทำให้ตัวเองมีศักดิ์ศรีเหมือนผู้ชายคนอื่น พี่กำลังจะสร้างชีวิตใหม่เพื่อเรา เคลียร์รอพี่นะ
สวัสดีค่ะพี่พาด
ฮัลโหลเคลียร์
พี่พาด
แป๊บนึงนะ
รีบไปคลินิกเร็วมีคนไข้ด่วน
ทำไม น้องเคลียร์ครับพอดีพี่มีงานยุ่งอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ว่างแล้วพี่โทรกลับนะ
ค่ะ
แอบออกมาโทรหาคุณหมอใช่ไหม
ค่ะ
มีอะไรป่ะ
คุณสดมจะว่าอะไรไหมคะ ถ้าหนูจะขอไปทำงานคลินิกพี่พาดที่อยุธยาค่ะ
<laughs> ไม่ว่าหรอก จริงๆฉันอยากให้เธอไปไกลๆมากกว่าอยุธยาด้วยซ้ำ
ทำไมอะคะ
เพราะฉันรู้ว่าอาชาจะต้องตามเธอ เธออยากจะไปไหนล่ะเคลียร์ เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องที่พักให้ทั้งเธอและก็อาชา
หนูไม่เข้าใจอะค่ะ คือหนูอยากหนีพี่ชา แต่คุณจะพยายามให้พี่ชาตามหนู คุณสดมคิดอะไรอยู่อะคะ
นี่ก็เป็นโอกาสของเธอที่จะตอบแทนบุญคุณของรำพร
หมายความว่ายังไงคะ
เธอก็รู้ว่าอาชาไม่ได้รักรำพร ที่อาชาอยู่กับรำพรทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะเงิน เธอคิดว่ารำพรจะมีความสุขจริงไหม
แล้วยังไงคะ
ก็ถ้าเธออยากให้ลำพรมีความสุขที่แท้จริงแล้วก็ เธอก็จะต้องดึงตัวอาชาออกจากชีวิตลำพรซะ
หนูทำไม่ได้หรอกค่ะ แค่นี้หนูก็เร็วมากพอแล้วค่ะ
ใครบอกเธอ ถ้าเธอทำตามที่ฉันบอกแล้วก็ เธอกำลังทำความดี เธอกำลังช่วยผู้มีพระคุณให้พ้นจากเปลง
หนูทำไม่ได้หรอกค่ะ คุณลำพรรักพี่ชามาก
แต่อาชาไม่ได้รักลำพร
ถึงวันนี้ไม่ได้รัก วันหนึ่งก็รักค่ะ คุณลำพรเป็นคนดี หนูเชื่อว่าความดีของคุณลำพรจะเอาชนะใจพี่ชาได้ค่ะ
<laughs> ถ้าลำพรทำได้ฉันคงไม่ต้องหย่ากับลำพรหรอก
ยังไงหนูก็ทำแบบที่คุณบอกไม่ได้หรอกค่ะคุณสดม อย่าเอาหนูไปเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้คุณลำพรไม่เหลือใครเลยนะคะ คุณอาจจะสนุก แต่คนอื่นเขาไม่สนุกกับคุณหรอกค่ะ
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะจริงก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรจึงได้มาเมื่อเธอต้องการ และแล้วพอเธอรำคาญก็ผลักก็ใส